อันนี้เกดก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะไปสครับหน้ากัน ซึ่งอันนี้เกดก็คือไปทำให้ผิวเปียกน้ำมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยลงตัวสครับ
สครับที่เกดใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรมะขามนะคะของแบรนด์นี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือตัวที่เกดเนี่ยใช้สครับทั้งผิวกายนะคะ แล้วก็ผิวหน้าด้วย แต่ว่าผิวกายที่ใช้เนี่ยปกติก็จะแบบสลับกันแล้วแต่วันนะคะ ว่าจะเป็นตัวสูตรมะขามหรือว่าเป็นพวกแบบน้ำนมอะไรเงี้ยสครับน้ำนมต่างๆ
เนื้อสครับเขามันแบบไม่ได้มีเม็ดบีดนะคะ แต่ว่ารู้สึกได้ว่าพอเราล้างออกแล้วแบบหน้ามีความได้ผลัดเซลล์ผิวมาระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็โอเค
เดี๋ยวจะทาไปทั่วๆเลย ใช้มือเกลี่ยอย่างนี้เลย อย่างสครับบางตัวเนี่ยเกดก็จะมีเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรไม้พายที่แบบปาดได้เลยใช่ไหมแต่ว่าอย่างอันเนี้ยเขาไม่ได้มีมาให้ อันนี้ก็แบบสามารถใช้มือทาไปทั่วๆได้เลย อันนี้เกดก็จะทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แต่ว่าตรงไหนที่บางๆก็จะเพิ่มลงไป แล้วก็จะถูวนๆนะคะ ระหว่างนี้ รอให้ครบเวลา หรือว่าใครจะแบบพอกทิ้งไว้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้ว 3-5 นาทีก็ค่อยล้างออก ส่วนตัวเนี่ยเกดรู้สึกว่าการสครับหน้าก็แบบเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้แบบว่าผิวเรามีความกระจ่างใสขึ้น ไม่ใช่แค่แบบหน้านะคะทุกคนจริงๆคือทั้งตัวทั้งหน้าเลย ก็คือการที่สครับผิวเนี่ยมันจะช่วยให้แบบเหมือนผลัดเซลล์ผิวหรือว่าทำให้ผิวดูผ่องขึ้นกระจ่างใสขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องดูดีๆนะคะว่าสครับบางตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือว่าผิวกายนะคะ ก็คือบางตัวเขาจะแบบมีเม็ดบีดที่ค่อนข้างแน่นนะคะ แบบว่าบางตัวสครับไปแล้วอาจจะแบบทำให้ผิวถลอกได้ แล้วก็จะทำให้หน้าลอกหน้าจะเป็นแผลได้นะคะ ก็ต้องระวัง ส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้เป็นสครับที่เป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้นะคะ ไม่ผสมเม็ดบีดไม่ผสมอะไรเลย ถึงเวลาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปล้างน้องออกก่อนนะ
อันนี้ก็เป็นผิวหน้าหลังจากล้างสครับออกแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยมันแบบมีความผ่องขึ้นอะทุกคน โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปลงสกินแคร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ไปมาร์กหน้ากัน เช็ดโทนเนอร์ก่อนก็คือแบบเหมือนเป็นการเคลียร์ผิวอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าเผื่อบางทีเราล้างหน้าไม่สะอาด หรือว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราแบบสครับผิวเนี่ย เราอาจจะล้างออกไม่เกลี้ยงเนี่ย ก็คือโทนเนอร์ก็จะช่วยเช็ดแบบซ้ำอีกทีนึงเพื่อให้ทุกอย่างหลุดออกอย่างหมดจด
เกดจะชอบฉีดสำลีอย่างเงี้ยทุกคนเป็นครึ่งๆหรือว่าใครจะซื้อสำลีที่เป็นแบบบางๆที่เหมาะสำหรับการลงโทนเนอร์อยู่แล้วก็ได้นะคะ มันจะได้ซึมเข้าผิวหน้าได้อย่างแบบเต็มที่แบบเนื้อสำลีจะได้ไม่กินโทนเนอร์นะคะ
แล้วก็จะเช็ดออกมานะคะ ให้ทั่วๆ แนะนำว่า ให้ทุกคนใช้โทนเนอร์นะคะหลังล้างหน้าแล้วก็เหมือนเป็นการแบบ make sure ด้วยว่าเราเช็ดหน้าสะอาดแล้วล้างหน้าสะอาดแล้วนะคะเรียบร้อยต่อไปก็จะลงสกินแคร์อื่นๆต่อไปจะมาร์กหน้านะคะทุกคนอันนี้เกดใช้เป็นอันนี้นะคะสูตรกลูต้าก็คือจะช่วยในเรื่องของความแบบขาวกระจ่างใส
เกดชอบมาร์กหน้ามากทุกคนรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่ผิวรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าผิวได้พักผ่อนอ่ะอันนี้ก็จะแบบ เย็นมากเกดจะเอาแผ่นมาร์กไปแช่ตู้เย็นก่อนที่จะเอามาใช้นะคะแต่ก็จะไม่ได้แบบ แช่ข้ามคืนอะไรเงี้ย จะแช่แค่แป๊บเดียวก่อนใช้ ทิ้งไว้ประมาณ15หรือว่า20นาทีก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะไปนั่งดูหนังดูทีวีกันชิลๆไป
มาร์กหน้าครบ 15 นาทีนะคะ เกดก็จะลอกแผ่นมาร์กออกแล้วก็นวดวนๆให้เนื้อแบบเซรั่มจากแผ่นมาร์กเข้าผิวเรานะคะจนกว่าแบบน้องจะซึมเข้าผิวเลยก็วนไปเรื่อยๆนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการเคลียร์ผิวหน้าการมาร์กหน้าต่างๆนะคะก็คือเกดเนี่ยจะใช้เป็นตัวโทนเนอร์นะคะแล้วก็สครับผิวรวมถึงการมาร์กหน้านะคะแล้วก็ต่อไปก็จะมาเป็นหมวดของสกินแคร์นะคะก็คือเกดจะเริ่มด้วยการลงพวกแบบ eye cream หรือว่าอะไรที่ช่วยบำรุงใต้ตาก่อนเลยเพราะว่าเกดเป็นคนที่ใต้ตาค่อนข้างคล้ำมากๆส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าภูมิแพ้ด้วยแล้วก็แบบเอาจริงก็คือพักผ่อนน้อยแล้วก็นอนดึกแล้วแบบว่ายิ่งเป็นภูมิแพ้ก็คือมันแบบจะยิ่งคล้ำยิ่งเห็นได้ชัดอะทุกคนเกดก็จะเริ่มลง eye cream ก่อนเลยแบบโบกเข้าไปเลย2อัน
มันเย็นสบายมากๆเลยทุกคนเกดชอบเอาตัว eye cream อันเนี้ยไปแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็เอามาใช้คือแบบมันเย็นๆแล้วแบบได้นวดใต้ตาสบายมากต่อไปจะเป็นสกินแคร์ตัวแรกนะคะอันนี้คือ เป็นตัวที่ช่วยเรื่องแบบผิวกระจ่างใสเหมือนกันเขาลองส่งมาให้ใช้แล้วแบบเกดชอบเลยอ่ะอันเนี้ย
เขาคืออันนี้นะคะทุกคนช่วยแบบเรื่องหน้ากระจ่างใสขึ้นอะไรเงี้ยลดรอยแดงรอยดำต่างๆได้ดีมาก
ต่อไปก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเกดก็ชอบอันนี้จะเป็นสูตรที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสแล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะ
อันนี้เขาจะเป็นแบบ feel sleeping mask นะคะเนื้อเขาก็จะมีความเหมือนมาร์คที่เราใช้มาร์คหน้าเลย เวลาเลือกใช้สกินแคร์นะคะเกดก็จะเลือกที่มันเข้ากับผิวเราที่แบบใช้แล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลหรือว่าอย่างน้อยๆก็คือเราต้องไม่แพ้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกดจะชอบแบบเนื้อสกินแคร์ที่ไม่รู้สึกเหนอะหนะไม่แบบไม่หนักหน้าที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะอุดตันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสูตรที่เกี่ยวกับการทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ
ก็จะเป็น2ตัวนี้เลยนะคะทุกคนสกินแคร์หลักๆที่เกดเลือกใช้ตอนก่อนนอนนะคะเขาก็จะช่วยเรื่องแบบให้ผิวกระจ่างใสผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ยแล้วก็ผิวก็จะดูมีความผ่องขึ้นกระจ่างใสขึ้นด้วย ต่อไปก็จะเป็นผิวกายนะคะ ซึ่งผิวกายที่เกดใช้เนี่ยก็จะเป็นการทาโลชั่นปกติทั่วไปเลย ซึ่งที่เกดใช้ก็จะเป็น2ตัวนี้นะคะอันนี้หลักๆก็จะเป็นวัสลีน2ตัวเลย เกดรู้สึกว่าเขาชุ่มชื้นแบบไม่ทำให้ผิวแห้งแบบชุ่มชื้นมากๆแล้วก็กลิ่นหอมด้วยเกดชอบใช้ตัวนี้ตอนนอน
พอเราทามาเรื่อยๆพอเราดูแลตัวเองบำรุงผิวมาเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกแบบเห็นได้เลยว่ามันดีขึ้นจากเมื่อก่อนมากๆรู้สึกว่าการทาโลชั่นแบบทาทุกวันก่อนนอนหลังอาบน้ำอ่ะคือช่วยได้ดีมากๆแบบอย่างน้อยๆคือผิวเราชุ่มชื้นก็จะดูแบบว่าอิ่มฟูแล้วอะ
ต่อไปโลชั่นอีกอย่างหนึ่งที่เกดชอบใช้ตอนก่อนนอนนะคะก็จะเป็นพวกโลชั่นน้ำหอม
ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยว่าใครชอบของแบรนด์ไหนนะคะหรือว่าแบบชอบกลิ่นไหนอันนี้เกดก็จะใช้เป็นโลชั่นน้ำหอมอันนี้ที่เกดใช้กลิ่นก็จะมีความแบบหอมแบบหอมดอกไม้หอมจริงๆเหมือนหอมน้ำหอมเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นกลิ่นอ่อนๆแล้วคือทาตอนก่อนนอนนะรู้สึกว่าแบบสดชื่นมากคือนอนหลับสบายมากๆ
และอีกสิ่งหนึ่งที่เกดจะให้ความสำคัญมากๆนะคะก็คือการดูแลตัวเองจากภายในนั่นเองซึ่งเกดก็จะทานเป็น2ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมจากแบรนด์วีด้าเอาจริงๆหลายๆคนน่าจะแบบรู้จักหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาแบบมีมานานมากๆแล้วแล้วก็ดังมากๆด้วยอีกอย่างหนึ่งคือมีพี่เบลล่าหรือว่าแม่กาลเกตเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเกดจะมาทานเป็นตัวนี้ก่อนเลยนะคะก็คือตัวคอลลาเจน Q10 นั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบให้เลือกทาน2สูตรใช่ไหมซึ่งเกดจะทานเป็นสูตร boost ผิวนะคะอย่างสูตรปกติเนี่ยก็จะให้ทานเป็นแบบวันละ2เม็ดนะคะแต่ว่าสูตร boost ผิวก็คือจะช่วยเห็นผลไวขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นการทาน4เม็ดตอนเช้า2เม็ดแล้วก็ตอนก่อนนอน2เม็ดนะคะอย่างตัวนี้เมื่อเช้าเกดก็ทานไปแล้ว2เม็ดอันนี้ก็จะมาทานเพิ่มอีก2เม็ดแต่คอลลาเจนของเขาตัวนี้นะคะก็คือไม่มีน้ำตาลไม่ทำให้อ้วนด้วยแล้วก็แบบดีต่อสุขภาพ อีกตัวหนึ่งก็จะทานเป็นตัวนี้นะคะก็คือกลูต้าแม็กนั่นเองซึ่งอันนี้เขาจะมาเป็นแบบว่าแคปซูลนะคะอันนี้เขาก็จะมี2สูตรเหมือนกันถ้าสูตรแรกเป็นสูตรแบบบำรุงผิวปกติก็คือทานวันละ1แคปซูลนะคะแต่ว่าเกดเนี่ยทานเป็นแบบสูตร boost ผิวสำหรับใครที่จะทานเป็นแบบสูตร boost ผิวนะคะก็คือเห็นผลไวเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นทานเป็นวันละ2แคปซูลแบบนี้นะคะตอนที่ท้องว่างตอนก่อนนอนอะไรเงี้ยก็คือทานได้เลย2ตัวนี้คือเกดทานมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะทุกคนคือรู้สึกเลยว่าแบบเขาเห็นผลจริงๆเห็นผลชัดเจนมากๆนะคะอย่างตอนที่เกดทานไปแค่ 1-2 สัปดาห์แรกเนี่ยก็รู้สึกแล้วว่าแบบผิวมีความลื่นขึ้นแบบว่าเนียนขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันมีความขาวกระจ่างใสจากภายในทุกคนสิวก็ลดลงแบบรูขุมขนก็กระชับมากขึ้นนะคะแล้วก็ ขาวจากภายในดูมีออร่ามากขึ้นอะไรเงี้ยคือชอบมาก และอย่างหนึ่งคือถ้าทานไปนานๆต่อเนื่อง 3-4 เดือนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ หรือว่าปัญหาริ้วรอยต่างๆเนี่ยสองตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยแบบให้จางลงได้ด้วย และอย่างตัวคอลลาเจนตัวเนี้ยเขามาพร้อมกับสารสกัดจากผักผลไม้รวมกว่า 14 ชนิด คือเหมือนเราแบบได้ทานผักผลไม้บำรุงผิวเลยทุกๆวันอะไรเงี้ย แล้วยิ่งถ้าทาน 2 ตัวเนี้ยคู่กันเป็นประจำอย่างต่อเนื่องอะทุกคนคือเห็นผลแน่นอน ใครที่แบบว่าอยากเปิดเทอมมาแล้วขาวขึ้นสวยขึ้นดูมีออร่าอย่างเงี้ยเกดแนะนำเลยนะคะว่าให้ทาน 2 ตัวนี้คู่กันแบบเป็นประจำแล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องทานตอนท้องว่างนะคะ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะทานแบบสูตรธรรมดาหรือว่าสูตร boost ผิวนะคะ คือบอกเลยว่าแบบมันเป็นอาหารเสริมที่เกดทานแล้วมันเห็นผลจริง ๆ คือเกดชอบมากๆ คือทุกวันนี้คือทานแบบเกดทานหมดไปหลายซองแล้วด้วยวีด้าเขาครบสูตรเรื่องวิตามินบำรุงผิวสวยจริงๆทุกคนคืออย่างที่บอกเลยว่าแค่เราทาน 2 ตัวนี้คู่กันเป็นประจำอย่างต่อเนื่องอะทุกๆวันมันก็เหมือนแบบเราได้ทานผักผลไม้บำรุงผิวไปทุกๆวันเลยคือมันดีมากๆดีจริง ๆ แล้วเขาเห็นผลจริงๆนะคะ แล้วอย่างตัวกูต้าเนี่ยใครที่แบบกังวลว่าการทานกูต้าจะแบบอันตรายไหมจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะอย่างเกดเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เคยกังวลเหมือนกันว่าการทานกูต้าจะมีผลเสียต่อร่างกายไหมแต่ว่าอย่างตัวนี้นะคะวีด้าเนี่ยเขารับรองว่าปลอดภัยต่อร่างกายแน่นอน แล้วก็สามารถทานได้อย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็เห็นผลจริง ๆ ด้วย คือบอกเลยว่าแบบถ้าให้นึกถึงกลูต้าที่ทานแล้วเห็นผลแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนเนี่ยต้องนึกถึงตัวนี้เลยก็คือวีด้ากลูต้าแม็กนั่นเองปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกลูต้าที่มียอดขายอันดับหนึ่งในเซเว่นเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือไม่แพ้กัน เขาเป็นคอลลาเจนที่มียอดขายอันดับหนึ่งในวัตสันนะคะ แล้วก็มีรางวัลการันตีด้วย คือเลิศมากแบบเลิศทั้งคู่ ปิดเทอมนี้ใครที่อยากเปิดเทอมมาแล้วแบบสวยขึ้นดูดีขึ้นผิวขาวขึ้นนะคะ แบบดูมีออร่ามากขึ้นเกดแนะนำเลยนะคะ ว่าให้ลองทาน 2 ตัวนี้ดู ก็คือแบบว่าอันเนี้ยหาซื้อง่ายมากๆทุกคนหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะซองละ 99 บาทเท่านั้น อย่างซองเล็กๆแบบนี้ทุกคนคือเกดแบบทาน 2 ตัวเนี้ยคือเกลี้ยงแล้วอะแล้วนอกจากเป็นแบบซองๆแบบเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะมีแบบกล่องแบบนี้มาให้ด้วยก็คือใน 1 กล่องเนี่ยก็จะมีซองแบบเมื่อกี้นะคะ ทั้งหมด 3 ซอง ราคา 285 บาทเท่านั้นนะคะ หาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาเลยนี่นะคะ ข้างในก็จะแบบมีซองแบบเมื่อกี้เหมือนกัน 3 ซอง นี่ แล้วอีกอันนึงนะคะที่เป็นทีเด็ดก็คือนี่เลย น้องแบบซองใหญ่จุใจมากคือทุกวันนี้เกดทานซองใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะว่าซองเล็กก็คือทานหมดไปหลายซองมากๆ แล้วจนแบบต้องเอาซองใหญ่แบบนี้มาทานแล้วทุกคน ก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกันกลูต้ากับคอลลาเจนนะคะ ราคา 399 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่บูธทุกสาขาทั่วประเทศเลย คือบอกเลยว่าในราคาแบบนี้ทุกคนคือคุ้มค่ามากๆแก่การที่แบบจะดูแลตัวเองให้เราดูดีขึ้นสวยขึ้นอะไรเงี้ยคือผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่าจริงๆ ทุกคนไปลองนะคะ เพื่อแบบผลลัพธ์เพื่อผิวที่ดีเพื่อความสวยเพื่อความออร่าของเรานะคะ นี่วีด้าคอลลาเจน Q10 กับวีด้ากลูต้าแม็กนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในการดูแลตัวเองของเกดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ที่เกดแนะนำก็คือใครที่แบบว่าอยากแบบสวยขึ้นดูดีขึ้นก่อนเปิดเทอมอะไรเงี้ยเกดแนะนำเลยว่าถ้าเราตั้งใจแบบเราค่อยๆทำเราค่อยๆแบบดูแลตัวเองไปเรื่อยๆอะยังไงวันหนึ่งมันก็เห็นผลแน่นอน ก็นี่เลยนะคะ ทุกคนตัวช่วยดีๆ ที่แบบช่วยจากภายในสู่ภายนอกจริงๆ ที่เกดอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือวีด้ากลูต้าแม็กแล้วก็วีด้าคอลลาเจน Q10 นะคะใครที่แบบอยากสวยขึ้นขาวขึ้นแนะนำเลย ลองไปทาน 2 ตัวนี้คู่กันเป็นประจำอย่างต่อเนื่องดูนะคะ ยังไงก็เห็นผลแน่นอน โอเค เดี๋ยววันนี้เกดก็จะไปพักผ่อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวนอนกัน บ๊ายบาย